วัตถุประสงค์แรกเนี่ยก็คือว่าเดิมเนี่ยหน้าเว็บไซต์ของเราเนี่ยจะค่อนข้างกระจัดกระจายดูไม่
ครับ ครับ
ง่ายอ่ะไม่เป็นหมวดหมู่แต่พอเราตั้งใจก็คือว่าอยากจะให้คนดูเนี่ยดูแล้วสามารถเป็นหมวดหมู่ค้นหาง่ายแล้วก็ดู
ครับ
สะอาดตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เทียบเท่ากับหน่วยงานที่เราเป็นมาตรฐานเดียวกันเช่นของแบงก์ชาติหรืออะไรอย่างเงี้ย กลต.ไอ้กลต.นะอะไรอย่างนั้นน่ะ ก็อยากให้เป็นอย่างนั้น
ครับ
80% ก็พอใจว่ารูปแบบของมันเนี่ย ดูสะอาดไม่รกดูสะอาดตาแล้วก็สีก็ถูกใจ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะท่านผู้บริหารก็เห็นว่า มันดูดี
ครับ
ค้นหาง่ายอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็ได้รับเสียงตอบรับก็ค่อนข้างดี
จะทำให้ประชาชน เหมือนเดินทางมาที่นี่
ครับ
ไม่ต้องเดินทางมา
ครับ
สะดวกเป็นระบบมากขึ้น เพราะอย่างเดิมถ้า
ครับ
มันเป็นออนไลน์มากขึ้น อย่างนั้นเดิมก็คือถ้าจะทำงานหรือจะอัปเดตข่าวสารก็ต้องมาที่นี่อย่างเดียว แต่อย่างนี้บางทีเราอยู่ที่บ้านเราก็สามารถอัปเดตได้ด้วย เพราะว่ามันออนไลน์ผ่านหน้าเว็บ ก็สะดวกมากขึ้น
เป็น ช่องทางหนึ่งซึ่งทำให้ประชาชนบางส่วนที่เขามีความรู้เรื่องการใช้ไอทีเนี่ยไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานคปภ.
ครับ ครับ
ก็คือใช้ช่องทางนี้ในการที่จะร้องเรียนแล้วก็แนบเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยมาได้ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเรื่องของการที่บริการประชาชนให้ได้รับความสะดวก
ครับ